ก็พลันหาย
เป็นกวางทอง
เรื่องดอกทอง สิง เอยทั้งอินทรีย์
ปี จากเขา
ดู วิเศษ
สมเด็จนิลรัตน์
คำที่เยื้องกลาย เง ไพรพัน เดินไป ทางบ้าน
ทรงทอดทัศนา ทางโน้นสิเพคะ พระทูลกระหม่อมแก้ว กวางสุวรรณพรันเพลิดเพล้ววิเลขา สีดานี้อยากจะได้นำมาเลี้ยงไว้ ในบรรณศาลาเป็นเพื่อนเล่นเพื่อคลายเหงา ขอพระทูลกระหม่อมจอมเจ้าโปรดเสด็จตาม จับมาฤคีสีสวยงามมาประทานแก่สีดา
ข้าแต่พระเชษฐาโปรดยับยั้งก่อน อันกวางป่าในพนาดอนตามธรรมดา หรือจะผุดพองดังทองทา น่าสงสัย เหตุไฉนใหญ่จำเพาะมาเลาะลัด ดูผิดอย่างปวงสรรพสัตว์ในพงพี อาจเป็นเล่ห์กลอสุรีจำแรงมา ขอได้โปรดทรงพิจารณา ให้จงดี
อนิจจา พระปิ่นเกสีของสีดา ถ้ามาดแม้นน้องมิได้สุวรรณมาฤคา ดังประสงค์ สีดาขอกราบทูลาพระหริวงศ์ปลง ชีวิต ทูลพระนางเยาวมิตรก็ซบพระพักลงทรงโศกา อยู่แทบตักพระจักราผู้สามี
อย่ากำสดโสกีเลยสีดาน้อง เอาเถิดพี่จะตามจับกวางทองที่เจ้าปองปรารถนา นี่แน่เจ้ารัก จงอยู่ดูสีดาให้จงดี อย่าไปไหนจนกว่าพี่จะกลับมา สั่งพลางองค์พระจักรา จับพระแสงธนู ขู่พระกร บทจรออกจากคันธกุฎี เขาพงพีเพื่อตามจับ ซึ่งกวางทอง
พระเมตตามติดชิด ประชัน
กวางพันล้อเล่นเอ่ยเห็นพยอง
พระยัง
กวางเยื้องชำเลืองมองเอ่ยโลดลำพองย่อย่อ ล่อรามิน
กระแล เลงเพ่งคิดผิด สังเกต ทรงเดชจับสอนศาสตร์เอ่ยขาดทันสิ้นเอ่ย นาวเหนียวด้วยพลัง ทั้งกา ยินเอ่ยผู้กวางดินว่างวาย กลายเป็นมารเอ่ย
เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย